เมื่อฉันจะลดน้ำหนัก สิ่งที่คิด
เฮ้ยทำไมฉันอ้วนอย่างนี้เนี่ยไม่ไหวแล้วนะต้องลดน้ำหนักแล้วล่ะ อุ๊ยโทรศัพท์อีเพื่อนโทรมาฮัลโหล
ฮัลโหลแซลมอนไปกินชาบูกันไหม
โอ๊ยไม่เอาหรอกฉันต้องลดน้ำหนักกับแกแค่นี้ก่อนนะ เก่งมากแซลมอนเราปฏิเสธเพื่อนได้เฮ้ยออกกำลังกายดีกว่าเพื่อหุ่นที่ดีเริ่ม เพื่อหุ่นของเราที่ดีขึ้นสู้เว้ย นี่แน่เจ้าผักน้อยฉันจะกินแกให้หมดเลยเฮ้ยเอาแล้วนะอ้ามน้ำยำ เฮ้ยไม่อร่อยเลยอ่ะแต่ไม่เป็นไรเพื่อหุ่นที่ดีขึ้นฮ่า
ความเป็นจริง
โอ้ยทำไมฉันอ้วนอย่างนี้เนี่ยไม่ไหวแล้วต้องลดน้ำหนักแล้วนะแซลมอนเฮ้ยเอาวะ อุ๊ยโทรศัพท์อีเพื่อนโทรมาฮัลโหลว่ายังไง
ฮัลโหลแซลมอนไปกินชาบูกันไหม
หืมชาบูเหรอก็ได้รอแป๊บนึงนะงั้นลดน้ำหนักเอาไว้พรุ่งนี้กันละกัน ชาบูต้องมาก่อน